เหรียญ25 สตางค์พ.ศ. 2500 ทองเหลืองรับซื้อในราคาเหรียญละ 1 บาท นำเหรียญต่อโค้ดมาแบ่งปันให้รับชมค่ะ ไม่รู้หรอกนะคะว่าโค้ดอะไรแต่เห็นสวยมาแบ่งให้ชมค่ะ เหรียญเก่าๆดำๆแบบนี้นะคะ เหรียญละ 25 สตางค์นะคะ ขายป้านาถได้ 1 บาทค่ะ เก่าๆดำๆนะคะ เก่าๆดำแบบนี้อย่าทิ้งนะคะ ส่งขายป้านาถได้ค่ะ ในราคาเหรียญละ 1 บาทค่ะ เหรียญ25 สตางค์ 2500 เก่าๆดำๆป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ 1 บาท เก่าๆดำๆแบบนี้อย่าทิ้งนะคะ ส่งขายป้านาถได้ค่ะป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ 1 บาทค่ะ เหรียญดำๆแบบนี้มีมูลค่านะคะ ส่งขายป้านาถได้ค่ะ เหรียญละ 1 บาท เหรียญ25 สตางค์รวงข้าวแยกออกไปได้ 4 บล็อกนะคะ สองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยม สองเหลี่ยมศูนย์กลม สองกลมศูนย์เหลี่ยม สองกลมศูนย์กลมจ้า เหรียญดำๆแบบนี้มีมูลค่านะคะ ส่งขายป้านาถได้ค่ะ เหรียญละ 1 บาท เหรียญ25 สตางค์รวงข้าวมี 4 บล็อกนะคะ ศูนย์กลมสองเหลี่ยม เหรียญ25 สตางค์รวงข้าวแยกออกไปได้ 4 บล็อกนะคะ สองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยม สองเหลี่ยมศูนย์กลม สองกลมศูนย์เหลี่ยม สองกลมศูนย์กลมจ้า เก่าๆดำๆแบบนี้อย่าทิ้งนะคะ ส่งขายป้านาถได้ค่ะป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ 1 บาทค่ะ เหรียญ25 สตางค์ 2500 เก่าๆดำๆป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ 1 บาท เก่าๆดำๆนะคะ เก่าๆดำแบบนี้อย่าทิ้งนะคะ ส่งขายป้านาถได้ค่ะ ในราคาเหรียญละ 1 บาทค่ะ เหรียญเก่าๆดำๆแบบนี้นะคะ เหรียญละ 25 สตางค์นะคะ ขายป้านาถได้ 1 บาทค่ะ เหรียญ25 สตางค์พ.ศ. 2500 ทองเหลืองรับซื้อในราคาเหรียญละ 1 บาท นำเหรียญต่อโค้ดมาแบ่งปันให้รับชมค่ะ ไม่รู้หรอกนะคะว่าโค้ดอะไรแต่เห็นสวยมาแบ่งให้ชมค่ะ